ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
เริ่มมีดารามีนักการเมือง มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาเปลี่ยนเบอร์มือถือ สายมูตัวแม่ๆก็น่าจะเป็นคุณมดดำ อยากให้ลูกสอบติดแพทย์ ถามว่าเปลี่ยนเป็นเลขอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นเลข คุณไก่เคยเปลี่ยนเบอร์ให้คนที่มาหาแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
โพพลิส Plus X Herb สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ โพพลิส Plus X Herb
พิซซี่ซูชะ พิซซ่าซูชิครั้งแรกของโลก ที่พิซซ่าปะทะซูชิ สั่งเลยที่พิซซ่าฮัท หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด สวัสดีค่ะ พบกับรายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้มนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะ วันนี้แม่ชวนผู้หญิงเก่งที่ชอบช่วยเหลือคน และเธอสามารถพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ ไปคุยกับเธอเลยค่ะดร.ไก่ มัทนาปวีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูให้จบนะคะ ท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจก ทำไมถึงชื่อดร.ไก่ครับ
ก็เรียนจบ พี เอช ดี แล้วก็ชื่อเล่นชื่อไก่ ทุกคนก็เลยเรียกดอกเตอร์ไก่ค่ะ พี่คิมค่ะ
แต่เราเป็นที่รู้จักในหมู่ของคนที่เชื่อถือศาสตร์ของตัวเลขที่สามารถพลิกชะตาชีวิตเราได้เนี่ย มันคนละข้างเลยนะ จบด็อกเตอร์ทางด้าน
เรื่องของภาวะผู้นำค่ะ
อ่า
พี เอชดี เรื่อง Leadership Program
ค่ะ ไอ้คำว่าชอบช่วยเหลือผู้คนคือช่วยเหลือยังไง
ทุกวันนี้หนูเป็นเหมือนสะพานบุญในการช่วยเปลี่ยนชีวิตคนจากร้ายให้ดีขึ้น ด้วยการใช้ศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือในการเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อเปลี่ยนชีวิต
ทำมานานหรือยังคะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เปลี่ยนใครมาบ้าง
เปลี่ยนใครมาบ้าง ต้องเริ่มต้นจากเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนคนในครอบครัว หลังจากนั้นก็เขียนหนังสือ พอเขียนหนังสือแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็เริ่มมีดารา มีนักการเมือง มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาเปลี่ยนเบอร์มือถือ อย่างคนวงการบันเทิง สายมูตัวแม่ๆก็น่าจะเป็นคุณมดดำ
ค่ะ มันดียังไง มันเปลี่ยนแล้วมันดียังไงคะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชีวิต
คือจริงๆแล้วชีวิตมดดำเขาดีอยู่แล้วนะ
เขาดีอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้คุณมดดำพูดชัดเจนเลยว่าชีวิตเขาดีขึ้นตั้งแต่เขาเปลี่ยนเบอร์มือถือกับคุณไก่
เหรอคะดีขึ้นยังไงอะ
ค่ะ ดีขึ้นยังไงอย่างเช่น หนึ่ง เขางานมากขึ้น สอง เขามีชีวิตที่มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่จริงใจ สาม การเงินเขาสะพัด สี่ สุขภาพเขาสมบูรณ์แข็งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขกี่ตัวเนี่ยมันสามารถทำให้เราแบบหน้าที่การงานดีสุขภาพแข็งแรงเพื่อนฝูงดีจิตใจดี
คุณมดดำใช้เบอร์มือถือที่มีเลขมังกร ซึ่งเลขมังกรเป็นตัวเลขที่เป็นศาสตร์ใหญ่ที่สุดของการเปลี่ยนเบอร์มือถือ ฉะนั้นเมื่อใช้เลขมังกร สิ่งต่างๆก็พรั่งพรูเข้ามาในชีวิตมากมายที่ดี
อ่า ก่อนที่จะมาเป็นตัวแม่แห่งวงการดูเบอร์มือถือให้ชีวิตปังเปรี้ยงเนี่ยในครอบครัวเป็นยังไงตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆก็คุณแม่รับราชการ คุณพ่อเป็นนักธุรกิจ
เราเป็นคุณหนูไหมตอนเด็กเนี่ย
ค่อนข้างเป็นคุณหนู เพราะว่ามีพี่เลี้ยงสองคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีคุณแม่ประกบ
ชีวิตที่ผ่านๆมามันเป็นยังไงก่อนที่จะมาถึงจุดที่แบบว่าพีคๆแล้วก็ล่วงลงมา
ต้องบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยชีวิตมีความสุขมาตลอด เพราะเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่รักเรา แล้วก็มีน้องชายอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ก่อนที่คุณไก่จะไปเรียนต่างประเทศ ครอบครัวเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ก่อนที่คุณไก่จะเดินทางเพียงแค่ไม่ถึงหกเดือน เมื่อไปถึงที่ต่างประเทศ คุณไก่ก็อยากจะช่วยคุณแม่ในฐานะที่เราเป็นลูกคนโต
ไปประเทศอะไรคะ
ไปประเทศแคนาดาตอนเรียนปริญญาตรีค่ะ
ค่ะแล้วทำไมคือจบแล้วไปเป็นแอร์เหรอคะ
ค่ะ ไปเป็นแอร์ค่ะไปเป็นแอร์อยู่สองปีค่ะ
กี่ปี
แล้วก็แต่งงาน พอแต่งงานก็มาเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง
ชีวิตแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตแต่งงาน สิบห้า ปีแรกมีความสุขนะคะ แต่หลังจากความสุขเกิด ความรักร้าวก็ปรากฏ แต่ต้องบอกว่าคุณไก่มีความเชื่อว่าคุณไก่มีปัญหาความรักจากการที่คุณไก่เปลี่ยนเบอร์มือถือ จาก
ไปเปลี่ยนยังไง
คุณไก่ทำธุรกิจแล้วขยายธุรกิจใหญ่ขึ้น คนก็โทรหาคุณไก่โดยที่เขาไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนเรา แต่เราอะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ผ่านเลขา คุณไก่ก็ชวนคนขับรถบอก อ่ะ ไป ไปมาบุญครองกัน ไปเปลี่ยนเบอร์มือถือ พอเปลี่ยนเบอร์มือถือปุ๊บ แล้วสุดท้ายพอเลือกเองกลับมาชีวิตความรักมันล่ม
จำตัวเลขได้ไหมคะว่าตัวไหนที่แปลว่าชีวิตคู่จะล่ม
หนึ่ง หนึ่ง สองตัวสุดท้ายของเลขสิบตัวทั้งหมดค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงทำไมถึงเลือกหนึ่ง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 อย่างนั้น
เพราะมีความรู้สึกว่าโอ้ในร้านเนี้ยทั้งร้านเนี่ยเบอร์เนี้ยแพงสุด เจ็ดหมื่น กว่าบาท
กี่สิบปีแล้วเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ตอนนั้นประมาณสัก สามสิบ ปีได้แล้วค่ะ
แพงมากแพงมาก ทองบาทเท่าไหร่ก่อนพักเรื่องราวของดอกเตอร์ไก่กันแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้แม่มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสังคมมาบอกต่อกันค่ะกับกิจกรรมสมาชิกวัดสันคลับเติมรักปันน้ำใจให้กับน้องๆชาวเขานะคะบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ปามกับพี่พีครับเราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำซุมครับตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
บ้านปง เรามาทำกิจกรรมดีๆค่ะ ร่วมกับสมาชิกวสันต์คลับค่ะ กับกิจกรรมสมาชิกวสันต์คลับ เติมรักปันน้ำใจให้น้องๆชาวเขา
กิจกรรมในวันนี้ครับทั้งผู้บริหารจากวสันต์และสมาชิกวสันต์ครับได้ช่วยกันทาสีรั้วโดยรอบอาคารเรียนครับและนอกจากนี้ครับได้มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับเด็กชาวเขาที่อยู่พื้นที่ห่างไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ให้กับเด็กๆอีกด้วยครับได้มาร่วมกิจกรรมกับสมาชิกวสันต์คลับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากที่ได้ร่วมมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คือเห็นน้องๆเขาก็แบบยิ้มแย้มแล้วก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
อ่า ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ทางวสันต์จัดให้กับสมาชิกทุกคนแล้วครับ
แล้วก็กิจกรรมที่นี่เนี่ยจัดเต็มมากนะคะ มีทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ เราได้มาที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ ก็มาพบปะสมาชิกวสันต์คลับกัน แล้วก็มอบอุปกรณ์การเรียนนะฮะแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยครับ
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m u X สนับสนุนโดยแป้ง บี เอส ซี ตัวจริงสวยจริง
เราเริ่มทำด้วยการเขียนหนังสือให้ความรู้ผู้คนตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงทุกวันนี้เล่มเก้าแล้ว
ค่ะ เขียนหนังสือพวกนี้ไปเพื่อคนดูอ่านไปแล้วได้อะไร
อ่านแล้วเขาได้ความรู้ยกตัวอย่างอย่างพี่คิมขาเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมีวิชาตัวเลขพี่คิมจะคบกับใครสักคนหนึ่งพี่คิมต้องใช้เวลาในการที่จะรู้จักเขา
ค่ะ
แต่พอพี่มีวิชาพี่อ่านหนังสือของหนูพี่อ่านเป็นตัวเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่พี่รู้เลยว่าถ้าคนนี้มีเลขสี่แปดแล้วเขาเกิดมาชวนพี่คิมบอกว่าพี่คิมขาไปทำธุรกิจร่วมกันเถอะถามว่าเวลาที่เขาชวนเลขสี่แปดเป็นเลขโกหกหลอกลวงฉะนั้นติ้งต่างไว้ก่อนคิดไว้ก่อนเลยว่าเอ๊ะคนนี้เชื่อถือได้หรือไม่หรือถ้าเขาบอกว่าพี่คิมครับไปทำธุรกิจนี้แล้วคุณจะรวยมากๆรวยคู่ไปกับผมแต่เขามีเลขเจ็ดหกหรือมีเลขหกเจ็ดซึ่งเป็นเลขจากเป็นหรือจากตายหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักจะเกิดการล้มละลายพี่ก็ไม่ต้องเชื่อเขาแล้วก็เป็นการระวังตัวไปในสเต็ปหนึ่ง
อ๋อ แปลว่าจัดหมวดผู้คนจากตัวเลขเลยใช่ไหมฮะแทนที่เราจะไปนั่งใช้เวลาศึกษาจิตใจศึกษานิสัยเราก็ดูตัวเลขไปเลยคือเป็นการอ่านผู้คนผ่านตัวเลขอ่า
ใช่ค่ะ ใช่สนใจสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนเฉยๆแล้วไม่ทำงานเลยมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหม
ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเบอร์มือถือเป็นการเปลี่ยนชีวิตนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วเบอร์มือถือจะให้คุณอยู่เฉยๆแล้วเกิดเงินเกิดทอง
ค่ะ
แต่ตัวเลขจะช่วยทำให้คุณขยันขันแข็งแล้วมีพลังบางอย่างมาพุชคุณคุณจะเดินหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ
อันนี้แอบถามนิดนึงถ้าคนเรามันสามารถขยันอย่างนี้ได้ลูกหรือหลานที่บ้านขี้เกียจเกียจสอบตกอยู่นั่นมันวันเอาแต่เล่นเกมวุ่นวายแล้วเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้มันเดี๋ยวมันขยันเองไหม
มาหาหนูมาหาหนูแล้วเดี๋ยวลูกจะจบเกียรตินิยมเหมือนหนูหลานจะจบเกียรตินิยมเหมือนลูกหนูยกตัวอย่างเด็กนักเรียนนะคะควรจะใช้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งสี่ ห้า หนึ่งสี่เก้า ห้าหนึ่งห้า อะไรแบบนี้เป็นต้นรวมอยู่ในเจ็ดตัวหลังของเลขสิบตัว
ตัวเลขพวกนี้มันช่วยอะไร
ช่วยให้เด็กขยันขึ้น ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ช่วยให้เด็กเดินอยู่ในเส้นตรงที่พ่อแม่สั่งสมสะสอนมา
เคยพิสูจน์ไหม
เคยพิสูจน์กับลูกตัวเอง ลูกคนอื่นก็ช่วยมาเยอะมาก
ยังไงลูกคนอื่น
อย่างเช่นมาบอกถึงคุณไก่ขาอยากให้ลูกสอบติดแพทย์ ต้องถามก่อนอะปัจจุบันเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ มีความเป็นไปได้ไหม
อ่า
โอเค ความเป็นไปได้มี แต่การแข่งขันสูงอะฉะนั้นตัวเลขช่วยไหมช่วย ถามว่าเปลี่ยนเป็นเลขอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นเลข สามเก้า หรือ เก้าสาม อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วเด็กจะเปลี่ยน
มีตัวเลขอะไรที่แบบว่าเหมาะกับพวกวัยทำงานให้เจ้านายเขาเป็นที่เมตตาเอ็นดูของเจ้านายเป็นที่รักใคร่ของลูกค้าเป็นที่
ถ้าเป็นวัยทำงานผลงานดีก็อย่างเช่น สามห้าหก สามห้าเก้า แล้วก็ หกห้าสาม หกสามห้า แบบนี้เป็นต้น แต่ขอให้มี สามห้า
แล้วสำหรับคนที่อยากให้ตัวเองฮอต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 แบบมีเสน่ห์ขึ้น
ต้องถามก่อนว่าเวลาจะเปลี่ยนตัวเลขอยากได้คนไทยหรือต่างชาติ
อ๋ออ๋อ
ตัวเลขเปลี่ยนได้อีก ถ้าอยากได้คนไทยยกตัวอย่างเช่น สองสามเก้า เป็นเลขเสน่ห์ตัวที่แรงที่สุด นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี สองสี่เก้า แต่ถ้าอยากให้รักโกอินเตอร์ก็ใช้ หนึ่งเก้าสาม แบบนี้เป็นต้นอยู่ในเจ็ดตัวหลัง
ถ้าเกิดบางคนอยากขอ option เสริมอีกว่าขอเป็นต่างชาติขอแก่และจะตายแล้วมรดกเยอะๆเกษียณแล้วรวยๆอย่างนี้มีไหม
พี่คิมเป็นคนแรกที่ขอหนู ลองจัดเลยไหมคะ
มันจะเป็นตัวอะไรอะ
ก็ยกตัวอย่างถ้าอยากจะมีรักต่างชาติ
เอาหล่อรวยเปย์
ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีใครขอขนาดนั้นนะคะ หนูก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขจะทำได้เยอะขนาดนั้นไหม
ตัวเลขไทยคือถ้าอยากได้ผู้ชายไทย
ตัวเลขไทย สองสามเก้า หรือ สองสี่เก้า แต่ถ้าผู้ชายต่างชาติยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเก้าสาม หรือ หกสามหก
แล้วอยากให้คนเลี้ยงอยากมีคนเปย์
ใช้ สองสามสอง สามสองสาม สามสองสี่ เลขพวกนี้เป็นเลขเสน่ห์น้ำมันพรายสมใจปรารถนา
สนับสนุนโดยซิมเจ็ดแปดเก้าด็อกเตอร์ไก่เบอร์พันล้านพิซซี่ซูชะพิซซ่าซูชิครั้งแรกของโลกที่พิซซ่าปะทะซูชิสั่งเลยที่พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดสำหรับคนที่รักการเสี่ยงโชคเป็นชีวิตจิตใจเลยทุกงวดไม่เคยพลาดแต่ก็โดนไปทุกงวดเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าเป็นดวงที่มีโชคลาภ
นอกจากเลขมังกร คุณไก่ยังมีเลขกลุ่มตระกูลมังกร คนที่ชอบการเสี่ยงโชคเนี่ย คุณไก่แนะนำให้ใช้เลขกลุ่มตระกูลมังกร ยกตัวอย่างเช่น สองแปดสอง เจ็ดแปดสอง แปดเก้า แปดสองเก้า แปดเจ็ดเก้า เป็นต้น
มีข้อสงสัยในบางอาจารย์เขาบอกว่าตัวเลขคู่ที่มันเป็นสมมติห้าหก ห้าหกอย่างเงี้ยเขาบอกต้องเป็นตัวเลขที่ไปมาอย่างนี้ถึงจะเกิดการเคลื่อนไหวจริงไหม
ห้าหก คือคู่ทรัพย์ ใครใช้คนอยู่ใกล้ก็อบอุ่น
อืม
แล้วแถมคนใช้ยังมีรายรับที่ค่อนข้างจะดี
ตอนนี้อยากให้คุณไก่แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือให้เจาะลึกมากยิ่งขึ้นเลขไหนที่เป็นเลขที่ควรมี
คือเลขมังกร เจ็ดแปดเก้า และเลขหงส์ สองแปดเก้า ถ้าเราเปรียบเทียบจะเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้มในแวดวงที่เราอยู่
เลขมังกรกับเลขหงส์คืออะไรต่างกันยังไง
เลขหงส์ก็มีความคล้ายกัน แต่เลขหงส์จะอ่อนลงมาหน่อยสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองใช้เลขมังกรแล้วจะแรงไปก็ถอยลงมาใช้เลขหงส์แต่มีความซอฟต์ ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายแมนๆเท่ๆหน่อยอาจจะใช้เลขมังกร ส่วนคนที่อ่อนโยนน่ารักน่ารักแต่ทำงานใหญ่ใช้เลขหงส์แบบนี้เป็นต้น
อ๋อไม่เกี่ยวกับว่าผู้ชายต้องเป็นเลขมังกรผู้หญิงต้องเป็นเลขหงส์ขึ้นอยู่กับความอ่อนโยนความแบบความอลุ่มอล่วยประนีประนอมมันจะเพิ่มมากขึ้นสำหรับเลขหงส์
นอกจากเลขมังกร คุณไก่ยังมีเลขกลุ่มตระกูลมังกร คนที่ชอบการเสี่ยงโชคเนี่ย คุณไก่แนะนำให้ใช้เลขกลุ่มตระกูลมังกร ยกตัวอย่างเช่น สองแปดสอง เจ็ดแปดสอง แปดเก้า แปดสองเก้า แปดเจ็ดเก้า เป็นต้น
มีตัวเลขอะไรที่แบบว่าเหมาะกับพวกวัยทำงานให้เจ้านายเขาเป็นที่เมตตาเอ็นดูของเจ้านายเป็นที่รักใคร่ของลูกค้าเป็นที่ทำออกมาแล้วผลงานดีเพื่อนก็รักเจ้านายก็รักลูกค้าก็เอ็นดูอะไรเงี้ย
เลข สามห้า หรือ ห้าสาม เป็นเลขที่ทำให้ผู้ใหญ่รัก บริวารรัก แล้วก็ได้อะไรมาแบบฟลุกๆ ถ้าเป็นวัยทำงานผลงานดีก็อย่างเช่น สามห้าหก สามห้าเก้า แล้วก็ หกห้าสาม หกสามห้า แบบนี้เป็นต้น แต่ขอให้มี สามห้า
มีเลขยันกันชู้ไหม
เลขยันกันชู้คือ สองสี่ห้า ในเจ็ดตัวหลังถ้ามี สองสี่ห้า อยู่เนี่ยโอกาสที่คู่ของเราจะเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น
แค่สองสี่ห้า
เลขสามตัวชุดเดียวเลยค่ะ สองสี่ห้า หรือจะใช้เลขเสน่ห์น้ำมันพรายสมใจปรารถนาก็มี สองสามเก้า สองสี่เก้า
ทีนี้มาถึงเลขต้องห้ามห้ามมีเลขพวกนี้เลย
เลขต้องห้ามยกตัวอย่างเริ่มต้นที่เลขศูนย์ ศูนย์แปลว่าไวรัส ศูนย์ประกบเลขไหนเลขนั้นเป็นพิษ เลขหนึ่งหนึ่งชีวิตขึ้นเร็วลงเร็ว เลขหนึ่งสองหรือสองหนึ่งทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เลขหนึ่งสามหรือสามหนึ่งชีวิตโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูง เลขหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งคือถูกโกงถูกหักหลัง สามเจ็ดหรือเจ็ดสาม ใช้แล้วชีวิตเหนื่อย ใช้สามแปดหรือแปดสามอารมณ์ร้อนใช้เงินเก่ง คุณไก่เขียนหนังสือเพื่อที่จะให้คุณมีความรู้ว่าถ้าเขามีเลขคู่นี้คู่นี้คู่นี้ชีวิตเขาจะเป็นยังไง
การเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ย ส่งผลอย่างไรต่อชีวิตเรา
เปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลยค่ะ จากคนขี้เกียจสามารถทำให้เป็นคนขยัน จากคนเจ้าชู้สามารถหยุดเจ้าชู้ได้ จากคนที่มีปัญหาการเงินสามารถทำให้มั่งคั่งร่ำรวย ฉะนั้นถามว่าเปลี่ยนไม่ได้เสียหายอะไร ลองเปลี่ยนเบอร์มือถือดูเถอะค่ะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น
แล้วทำไมต้องเป็นด็อกเตอร์ไก่เปลี่ยนให้คนอื่นเปลี่ยนให้ไม่ได้หรือยังไง
คนอื่นเปลี่ยนให้ก็ได้ แต่จากสถิติและประสบการณ์ที่คุณไก่ทำมาสิบกว่าปี คนอื่นเปลี่ยนให้ แล้วคนกลุ่มนั้นก็ต้องวิ่งกลับมาหาคุณไก่
คุณไก่ย้ำเสมอเลยว่า ตัวเลขมันเปลี่ยนชีวิตคน
ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนนิสัยด้วยไหมเอาจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน การดำเนินชีวิตเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนอะไรต่างๆไม่ใช่เปลี่ยนตัวเลขแล้วตัวก็ยังเหมือนเดิมแบบบอกว่าอยากได้ตัวให้ชีวิตเป็นสาระแต่ทุกวันนี้ยังโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์แล้วนะคุยเมาส์เรื่องนี่รู้เรื่องนี้ยังบ้านอีบ้านนั้นอ่ะมันเลิกกับผัวแล้ว
<laughs>
ผัวไม่มีเมียน้อยโอ้ยอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขาเชื่อไหมว่าตัวเลขนี่แหละทำให้เราเป็นคนเมาท์มอย พอเราเปลี่ยนตัวเลขนิสัยเมาท์มอยของเราหายไปด้วย หรือแม้กระทั่งถ้าเราเป็นคนพูดจามะนาวไม่มีน้ำมาตลอด พอเราเปลี่ยนตัวเลขไปใช้ตัวเลขบางกลุ่มอย่างเช่น สี่หก หรือ หกสี่ เราจะเป็นคนที่พูดจาเพราะปากหวาน
แล้วเราหาซื้อได้ที่ไหนคะเล่มนี้
ได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นายอิน ซี เอส Book บี ทู เอส หรือว่าปัจจุบันมีแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ที่คิโนคุนิยะค่ะ สนใจสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจศาสตร์ตัวเลขนะคะสามารถติดต่อปรึกษาดร.ไก่นะคะโดยตรงได้นี่เลยค่ะ คิว อาร์ Code เอางี้ดีกว่า ไอเรามันก็คนที่ชอบท้าทายอำนาจมืดด้วยสิเนาะดูเบอร์ทีมงานเลย
โอ้โห ร้อยกว่าเบอร์ <laughs>
อ้าวดูเลยค่ะดูเรียงมาเลยค่ะ
ในแผ่นนี้นะคะ ควรเปลี่ยนเบอร์หมดทุกเบอร์เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไล่กันไล่ไปทีละเบอร์
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด คนนี้ฉลาดนะคะ แต่เตะตัดขาตัวเองเป็นประจำ
ปากไม่ดีไง เป็นคนปากไม่ดีอ่ะ มันไม่ได้เตะตัดขามันสะดุดปากตัวเองค่ะ
เออ <laughs> แล้วก็เบอร์ต่อไปก็ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเสียเปรียบผู้ชาย
เบอร์อะไรคะ
หกห้าเก้าหนึ่ง ค่ะ
อ้าวเจ็ดเจ็ดสามสาม
เจ็ด เจ็ดเจ็ด เป็นเลขความเครียด ใครใช้ก็แล้วแต่มีแต่ความเครียด สามสาม มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง แล้วเบอร์นี้มี เจ็ดหก เลขจากเป็นหรือจากตายก่อนวัยอันควร ฉะนั้นเบอร์นี้ซีเรียสมาก ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เลขต่อไป หกเจ็ดศูนย์แปด คนนี้อันตรายสุด
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ทีนี้ถ้าเราแยกตามอาชีพให้คุณไก่ช่วยดูว่าอาชีพประเภทไหนเหมาะกับเบอร์อะไรเช่น อาชีพแม่ค้า
ยกตัวอย่างเช่น สองสี่หก สองสี่เก้า สองหกห้า สี่สองสี่ พอใช้เลขพวกนี้แล้ว จะปากหวานพูดเพราะวาจาเป็นทรัพย์ แล้วก็ได้เงินจากการค้าขาย
แล้วอาชีพรับราชการ
อาชีพรับราชการควรจะมีเลข สาม ห้า ห้าสาม สี่ห้า ห้าสี่ แปดเก้า เก้าแปด หนึ่งห้าสาม สองสามห้า เป็นต้น
พนักงานออฟฟิศ
พนักงานออฟฟิศควรจะมี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าหกหกห้า หรือ หกสามห้า สี่หกห้า เป็นต้นค่ะ
คนในวงการบันเทิงและอินฟลูเอนเซอร์
ต้องการให้มีชื่อเสียงเด่นดังเป็นที่รู้จักควรจะใช้เลข หนึ่งเก้า หรือ เก้าหนึ่ง สองเก้า หรือ เก้าสอง สี่เก้า เก้าสี่ หกหก เก้าหก หกเก้า เป็นต้นค่ะ
จริงๆแล้วศาสตร์ของตัวเลขมีมาเป็นพันๆปีขึ้นอยู่กับจะไปใช้กับอะไรนะคะ
ใช่
ในนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยว่าตัวเลขเฉยๆไม่สามารถเปลี่ยนเราได้หรอกเราต้องเข้าใจในศาสตร์นั้นจริงๆเข้าใจตัวเองจริงๆและมีจุดมุ่งหมายที่แน่ชัดต้องติดต่อช่องทางไหนคะบอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
สนใจสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณไก่มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่คิมค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะถามว่าดร.ไก่ออกหนังสือมาทั้งหมดกี่เล่มคะทราบคำตอบแล้วนะคะเข้ามาตอบได้ที่เพจเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้มค่ะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีขอขอบคุณสถานที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพโรงแรมหรูระดับห้าดาวเชิญชวนมาพักผ่อนชมเมืองกรุงบนคุ้งน้ำเจ้าพระยาพร้อมการบริการแบบฉบับมาตรฐานคือโรงแรมฮิลตันการเดินทางสะดวกทั้งทางเรือ บี ที เอส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ สอง สอง ศูนย์ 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 อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ
เลขต่อไปนะคะ ลงท้ายด้วย สองหกสองสอง คนนี้เปลี่ยนเบอร์มาแล้ว แต่ใช้เบอร์อ่อนกำลัง ทำให้ไม่รวย
เสียตังค์ไปแล้วยังไม่รวยอีกมึงโง่จริงๆมึงไปดูหมอหมอไหนอีหญิงหรือเปล่า
Amarin Tiwi.